สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลิจะมาทำ Highlight Collection นะคะ ก็เป็นไฮไลท์ที่มีทั้งหมดเลยนะคะ ก็ตอนนี้มีทั้งหมด 15 ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวลิจะเรียงจากชอบน้อยที่สุดไปถึงชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง มาที่อันดับที่ 15 ก่อนเลยนะคะ นี่เป็นมาจาก Mistine นะคะ Glowing Shimmer Powder นะคะ ก็เป็นไฮไลท์แบบแป้งฝุ่นผสม shimmer นั่นเอง สามารถทาได้ทั้งหน้าและก็ตัวนะคะ ก็คือนี้จะช่วยดูดซับความมันได้ในระดับปานกลางนะ คือแป้งของเขาเนี่ยจะเนื้อละเอียดดีนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากเลย แต่ว่า shimmer ของเขาเนี่ยมันจะวิ้งเกินไปที่จะใช้กับหน้านะคะ ทาแล้วมันแบบเราดูรู้แน่ๆว่าเราฟาดไฮไลท์มา ลิกว่าอันเนี้ยจะเหมาะที่จะใช้ทาตัวไว้ออกงานกลางคืนมากกว่านะคะ ต่อมานะคะ อันดับที่ 14 นะ Essence Art The Great and Powerful นะคะ อันนี้ลิกซื้อมาตอน Collection Art นะคะ ก็ด้านหน้าเขานะคะ จะเป็นแป้งที่มีลายพิมพ์นูนขึ้นมานิดหน่อยนะ เป็นแป้งไฮไลท์เนื้อนุ่มที่แบบว่าเนียนละเอียดมากๆเลย เขาผสม shimmer นะคะ มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ shimmer ของเขาเนี่ยมีความแบบเล็กที่ละเอียดดีนะคะ เราสามารถใช้ไฮไลท์เนี้ยปัดได้ทั่วหน้าเลย สีของไฮไลท์เขาจะกลืนเข้ากับผิวหน้าของเราเลยนะคะ เนื้อสีอันนี้จะเข้าได้กับทุกสีผิวเลยนะคะ ปัดแล้วดูแบบผิวดูเงาแบบสุขภาพดีนะ ดูเป็นธรรมชาติ คือดูไม่ออกนะคะว่าปัดไฮไลท์ แต่มีข้อเสียคือสีของเขาเนี่ยจะติดไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะ อันดับที่ 13 Odbo นะคะ Peach Beam Blusher นะคะ เป็นไฮไลท์ที่แบบว่า ขุยวิ้งสะใจมากนะคะ ปาดรอบเดียวนี่คือสีชัดติดนิ้วมาเลย ตอนนั้นน่ะลิซื้อมาเพราะว่าชอบสีและกลิ่นของเขานะคะ คือกลิ่นเขาจะหอมแบบขนมมากๆเลย เนื้อไฮไลท์เนี่ยมีความเนียนละเอียดดีนะคะ มี shimmer สีขาวมุกนะคะ ผสมอยู่ มีความเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็แต่ว่าความติดทนเนี่ยจะปานกลางนะ แล้วก็เวลาปัดเนี่ยแนะนำนะ อย่าปัดเยอะ ไฮไลท์เนี้ยเนี่ยสีจะออกชัดจริงๆนะคะ ผู้หญิงที่มีผิวขาวอมชมพูนะลิกว่าใช้แล้วสวยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าผิวแทนแบบลิกอะลิกว่าต้องแบบอย่าปัดเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดปัดเยอะเนี่ยมันจะแบบหน้านี่ดูขาวเด่นเกินสีผิวเลยนะคะ อันดับที่ 12 นะคะ Essence Me and My Ice Cream Shimmer Pearl นะคะ อันนี้พี่โบให้มาเป็นของขวัญตอนเจอกันครั้งแรกนะคะ ตอน meeting คราวนู้นเลยนะคะ คอลเลคชันนี้นานแล้วนะที่เมืองนอกนะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นเข้าไทยเลย เป็นไฮไลท์แบบเม็ดนะคะ เขาจะมี 5 สีผสมกัน เวลาใช้ก็ใช้มือหรือแปรงเนี่ยผสมผสมแล้วก็สามารถนำมาปัดได้ทั่วหน้าเลยนะคะ shimmer ของเขาเนี่ยมีความที่แบบละเอียดมากนะคะ ปัดแล้วดูสุขภาพดีเป็นธรรมชาตินะคะ ดูไม่ค่อยออกนะคะว่าปัดไฮไลท์มา ก็ยังไงถ้าเกิดว่าเขาเข้าไทยมาลิก็แนะนำให้เพื่อนๆลองซื้อมาใช้ดูนะคะว่าสีมันก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็ มันบอกเหมือนขนมขนมดีนะคะ กลิ่นหอมด้วยนะ ชิ้นต่อมานะคะอันนี้อันดับที่ 11 นะ Ultraflesh Shinebox Highlight and Shimmer นะคะ อันนี้คือลิเพิ่ง review ไปเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ เพื่อนๆสามารถดูคลิปย้อนหลังกันได้นะคะ ก็ใน palette นี้เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ ชั้นแรกจะเป็นแบบเนื้อฝุ่นนะคะ ไฮไลท์แบบเนื้อฝุ่นจะเป็นสีออกทองๆนะคะ ก็ ติดทนดีนะคะอันนี้แล้วก็สีสวยดีนะคะ ต่อมานะคะ ชั้นที่2เนี่ยเขาจะเป็นแบบเนื้อครีม ไฮไลท์เนื้อครีม อันนี้สามารถนำมาทำเป็น อายแชโดว์ base หรือว่าจะเป็นไฮไลท์เฉพาะจุดก็ได้นะคะ ก็สีแรกเขาจะเป็นแบบสีชมพูนะ ออกหวานๆนะคะ สีที่2เนี่ยจะเป็นออกเหลือบทองนะคะ ก็เป็นไฮไลท์เนื้อครีมที่สีสวยมากๆเลยนะ แต่ว่ามีข้อเสียคือแบบว่ามันติดไม่ค่อยทนนะคะ ทาไปได้สักพักไม่กี่ชั่วโมงมันก็จางแล้วนะ ต่อมาชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นที่ 3 อันนี้มันจะเป็นไฮไลท์แบบอายไลเนอร์นั่นเอง ก็อันเล็กๆนะคะ น่ารักดีมี2สี สีแรกเขาจะเป็นสีออกโทนนูดนะคะ สีออกเนื้อเนื้อน้ำทองทองนะคะ นูดนูด สีที่2จะเป็นสี Secret นะคะ นี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ก็นี้น่าจะเหมาะกับสาวผิวขาวเนาะ ต่อมาเลยนะคะ อันดับที่ 10 In2it Facial Highlighter นะคะ Pink ก็คือรุ่นนี้จะเป็น โทนชมพูนะคะ อันนี้จะเหมาะกับผู้หญิงที่มีผิวขาวเหลือง ผิวอมชมพู ปัดแล้วจะดูสวยกว่าผิวแบบผิวสีเข้มนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยลิกจะชอบเอามาทำเป็นอายแชโดว์มากกว่านะ เพราะว่าในตลับเดียวเนี่ยเขาจะมีหลายโทนสีนะคะ เราสามารถที่จะไฮไลท์เดียวๆแบบแต่ละสีก็ได้ หรือจะเอามาผสมกันก็ได้นะคะ ไฮไลท์นี้เนี่ยไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะ นำมาปัดแบบว่าเป็นไฮไลท์เฉพาะจุด หรือจะเป็นอายแชโดว์ก็ได้นะคะ เนื้อไฮไลท์ของเขานะคะ มีความนุ่มแล้วก็สีชัดมากๆเลย แตะนิดเดียวเนี่ยสีก็ติดนิ้วมาแล้วนะคะ แล้วก็ shimmer ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะ ถ้าเกิดปัดแบบปกติในวันธรรมดาแบบว่าระหว่างวันเนี่ยแนะนำให้ปัดน้อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะรู้กันว่าเราปัดไฮไลท์มา แต่ถ้าเกิดว่าปัดในกลางคืนเนี่ยมันจะเล่นแสงสวยมากเลยนะคะ ชื่นชอบไฮไลท์ของ In2it นะคะ ตรงที่ว่าเขามีหลายโทนสีนะคะ ใน ตลับเดียวนะ เราสามารถที่จะเลือกผสมทั้งหมด หรือเลือกใช้ทีละสีก็ได้นะคะ เวลาเราปัดเนี่ยมันก็จะได้อารมณ์แบบโทนสีที่แตกต่างออกไปนะ แล้วก็ที่สำคัญคือหาซื้อง่ายนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะ ชิ้นต่อมานะคะ เอาใจสาวผิวเข้มแบบเราๆนะคะ ก็คืออันดับที่ 9 In2it Facial Highlighter นะคะ สี Warm Gold ก็คือสีนี้เนี่ยจะเหมาะกับสาวผิวน้ำผึ้งนะคะ ผิวสองสี ผิวแทน ปัดแล้วคือสวยมากนะคะ เนื้อสัมผัสเขาเนี่ยเนียนนุ่ม สีชัดนะคะ แล้วก็ shimmer ละเอียดเลย ก็สีนี้เนี่ยจะทุกอย่างคือจะเหมือนโทนสีชมพูเมื่อกี้เลยนะคะ แตกต่างกันแค่โทนสีเท่านั้นเองนะ เนื้อสีอันนี้เนี่ยจะออกไปทางโทนสีทองนะคะ น้ำตาลส้มอะไรนะคะ ประมาณนี้เลยเป็นไฮไลท์ที่แบบว่าคุ้มมากนะคะ มีหลายโทนสีในตลับเดียว ติดทนเนี่ยค่อนข้างจะโอเคนะคะ แล้วก็หาซื้อง่าย แล้วลิคิดว่า เหมาะกับคนที่ชอบไฮไลท์ที่ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็แนะนำน้องๆนักศึกษานะคะ ที่แบบว่าอยากได้ไฮไลท์สักอันนึง สำหรับโทนสีทองอันนี้นะคะ แล้วก็นำมาทำเป็นอายแชโดว์ได้เหมือนกันนะ หรือว่าจะนำมาปัดให้เป็นไฮไลท์เฉพาะจุดก็ได้นะคะ แต่สีนี้นี่คือจะเหมาะกับสาวผิวเข้มนะคะ ผิวสองสีนั่นเอง อันนี้เป็นอีกหนึ่งอันนะคะ ที่ลิกหยิบใช้บ่อยมากๆเลย เรามาถึงอันดับที่ 8 กันแล้วนะคะสำหรับอันต่อมาเลยนี้เป็น Collection นะคะ Mosaic Glow คือจะบอกว่าลิชอบอันนี้มากๆนะคะ ชอบแบบโอ้ยชอบจริงๆเนาะเป็นไฮไลท์โทนสีทองนะคะ น้ำตาลอมส้มหน่อยๆ เหมาะกับสาวผิวสองสีนะคะ ผิวสีแทน แต่ว่าสำหรับสาวผิวขาวลิก็ไม่แนะนำให้ใช้นะลิว่าปัดแล้วอาจทำให้หน้าดูหมองคล้ำได้นะคะสำหรับไฮไลท์นี้ปัดแล้วผิวดู glow เงาแบบผิวดูเซ็กซี่นะ ดูบ่มแดดแบบสวยมากนะคะ ดูสุขภาพดีจริงๆ จะมาปัดแบบทั่วหน้าเบาๆ หรือจะมาไฮไลท์เฉพาะจุดก็ได้นะ เนื้อไฮไลท์ของเขานะคะ มีความนุ่มแล้วก็shimmer เม็ดเล็กละเอียดมาก ติดทนค่อนข้างที่จะดีนะคะ แนะนำเลยตลับเนี่ยใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ใช้ได้นานแล้วก็คุ้มค่าทีเดียว อันดับที่ 7 นะคะ MAC Wonder Woman นะคะ สี Golden Lariat นะคะ Mineralize Skin Finish นะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นไฮไลท์ที่ราคาแพงสุดเลยเท่าที่เคยซื้อมานะคะ แล้วก็มันนานมาแล้วนะเมื่อปี 2011 นะคะ ก็ชอบแพ็กเกจของเขานะ แล้วก็ความคุ้มค่าของเขา คือตลับเนี่ยใหญ่มาก ป่านนี้คือยังใช้ไม่หมดเลยนะคะ มี 3 สีให้เลือกนะคะ ก็มีทั้งไฮไลท์ bronzer สีน้ำตาลอีกนะคะ เนื้อ matte แล้วก็มีปัดแก้มนะ เนื้อของ MAC เนี่ยเขามีคุณภาพอยู่แล้วนะคะ เนื้อสี pigment เข้มข้นชัดมากเลย ปัดออกมาทีเดียวเนี่ยคือสีสวยมากๆนะคะ แต่ว่าเพราะว่าราคาแพงทำให้แบบว่าอยู่ในอันดับที่ 7 นะคะ ต่อมาเลยนะคะ อันดับที่ 6 Collection Shimmer Shade นะคะ คือยี่ห้อนี้อีกแล้วนะลิกว่าเขาทำไฮไลท์ออกมาได้สวยดีทีเดียวนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเนื้อเขาดีมากๆนะคะ แล้วก็ปริมาณเยอะราคาไม่แพงดีนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนูนๆแบบนี้นะคะ มีสีสีในตลับเดียวก็จะมีหลายโทนสีนะ จะเป็นสีออกแบบขาวแบบแล้วก็แบบสีทองสีออกโทนส้มนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะมาปัดเดียวๆ หรือจะมาผสมสีกันก็ได้นะสำหรับสีสีนี้นะคะ เราสามารถนำมาทำเป็นอายแชโดว์หรือว่าปัดแก้มก็ได้นะ สวยมากๆเลย แต่ว่าถ้าจะเอาเป็นไฮไลท์เฉพาะจุดนะคะลิกแนะนำเป็นสีแรกอย่างเดียวดีกว่านะ เพราะว่าสีอื่นเนี่ยมันดูแบบมันเหมาะที่จะเป็นอายแชโดว์มากกว่านะคะ แล้วก็เป็น blush on มากกว่านะคะทำไมถึงชอบไฮไลท์อันนี้นะคะ เพราะว่าอันดับแรกคือมันคุ้มค่านะคะ ก็มันมีหลายหลายอย่างในตลับเดียวเนาะ แล้วก็สีมันชัดมากๆเลยนะคะ เนื้อสีเข้มข้นดี แล้วก็เวลาปัดเนี่ย เวลาใช้เนี่ย คือเวลาทาแชโดว์เนี่ย สีของเขาเนี่ยมาเล่นแสงสวยมาก มันจะเป็นแบบเหลือบๆที่สวยดีค่ะ เวลาแบบมันเหลือบไปเหลือบมา มันโดนแสงไฟอ่ะ ลิก็เลยแบบชอบอันนี้นะคะ ก็เลยให้มาอยู่ในอันดับต้นๆนะคะ ของไฮไลท์ที่ชอบเลยนะคะ ต่อมาเลยนะคะ อันดับ 5 เลย ติด 1 ใน 5 เลยนะคะ อันนี้เป็น Essence 3D Eyeshadow นะคะ 408 Vanilla Latte นะคะ คือเนี้ยแบบ โหมันเป็นอายแชโดว์นะ แต่ว่าลิชอบมันแบบมากๆเลยอะเพราะว่ามันเหมาะที่จะเป็นไฮไลท์จริงๆนะคะ คือราคาถูกมากๆ แล้วก็สีที่ได้เนี่ยมีคุณภาพดีนะคะ แล้วก็คุ้มจริงๆ คือถ้าใครมองหาไฮไลท์ราคาไม่แพงนะ แนะนำอันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะเอาเป็นอายแชโดว์ก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นไฮไลท์ก็ได้นะคะ มี 2 สีในตลับเดียวเลยนะคะ เม็ดสีเขาอัดแน่นไปด้วย shimmer จริงๆ สีเกาะกับผิวได้ดี คือมันไม่กระจายตัวเป็นผงอะแล้วก็เราสามารถเพิ่ม layer ของความเข้มได้เรื่อยๆนะคะ จะไฮไลท์หัวตาใต้คิ้วหรือจะมาไฮไลท์เป็นปัดแก้มก็ยังได้นะคะ อันดับ 4 แล้วนะคะอันนี้เป็น Benefit Sunbeam นั่นเอง เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ก็ไฮไลท์อันนี้เป็นเนื้อครีมที่แบบว่าชอบมากๆนะคะโปรดมากๆเลย เป็นไฮไลท์ที่แบบเอามาใช้เฉพาะจุดก็ได้นะ หรือว่าจะเอามาผสมกับรองพื้นก็ได้นะคะทำให้ผิวเราดูแบบ ผิวหน้าดู glow นะคะ ผิวฉ่ำวาว glow glow เซ็กซี่นะคะ ก็สีนี้จะเหมาะกับสาวผิวสองสีนะคะ ผิวน้ำผึ้งผิวแทนนะคะ เป็นไฮไลท์ที่ออกสีทองๆนะ สวยมากๆเลยนะคะ เนื้อเขาจะแบบโหละเอียดจริงๆนะคะ ทาแล้วรู้สึกว่ามันบางเบาไม่หนักหน้านะคะ สามารถที่จะแบบว่าทาทับซ้ำหรือว่าเพิ่ม layer ขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะที่แบบว่าดิชอบมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็มาถึงอันดับ 3 กันแล้วนะคะ อันนี้เป็น MAC Rose Ole นะคะ Special Reserve Highlight Powder อันนี้มันอยู่ในรุ่นเมื่อปี 2011 นะ มันค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะคะ แต่ว่าลิกก็ชอบมันมากๆเลยนะ ถึงแม้จะไม่ค่อยหยิบมาใช้ แต่ต้องยกให้มันติด 1 ใน 3 ไฮไลท์ที่ลิกชอบมากๆนะคะ ก็เป็นเนื้อไฮไลท์ที่ละเอียดนุ่มบางเบาแบบ คือมันบางเบามากเลยอะปัดแล้วแทบจะกลืนไปกับผิวเรานะคะ สีมันจะออกเป็น rose gold คือเหลือบๆทองชมพูนะคะ ปัดแล้วผิวดูเงาสุขภาพดี ก็คือจะปัดกี่รอบก็ได้นะคะ มันปัดแล้วมันดูธรรมชาติอะดูไม่รู้นะคะว่าปัดไฮไลท์มา ตลับเนี่ยใหญ่พอสมควรนะ ใช้ได้นานมากๆเลย ไฮไลท์ของ MAC นะคะ แนะนำเลยคือเนื้อของเขาเนี่ยมันดี แล้วก็เกาะผิวมันไม่เป็นผงๆ เป็นแป้งหล่นออกมานะคะ เราก็มาถึงอันดับที่ 2 กันแล้วนะคะ นี้เป็น Catrice Prime Fine Highlighting Powder สี Fairy Dust นะคะ อันนี้แบบโหเป็นไฮไลท์โปรดของลิกเลยอะที่แบบหยิบใช้บ่อยสุดๆเลยนะคะ เป็นไฮไลท์ที่ราคาไม่แพง คุ้มค่ามากๆที่ซื้อมานะ เนื้อไฮไลท์เนี่ยคุณภาพที่ได้เนี่ยใกล้เคียงกับไฮไลท์แพงๆหลายยี่ห้อเลยนะคะ คือลิกชอบเนื้อไฮไลท์ของเขาที่มีความนุ่มและบางเบามากๆนะคะ shimmer เนี่ยเนียนละเอียดสุดๆเลย ไฮไลท์รุ่นนี้เขามีสีเดียวนะคะ ออกเหลือบทอง แต่สามารถเข้าได้กับทุกโทนสีผิวเลย เราจะปัดทั่วหน้าก็ได้นะคะ เพื่อผิวดูกระจ่างใสสุขภาพดี หรือเราจะปัดเฉพาะจุดเพื่อเพิ่มมิติให้กับใบหน้าของเราก็ได้นะคะ แล้วก็แนะนำเลยนะ เป็นไฮไลท์ที่สวยจริงๆ ปัดแล้วดูเป็นธรรมชาติมากๆ ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็หาซื้อง่ายด้วยนะคะ เรามาถึงอันดับ 1 กันแล้วนะคะ นี้เป็น Josie Maran Argan Illuminizer นะคะ เป็นไฮไลท์ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ คือที่ Sephora นั่นเอง เป็นไฮไลท์เนื้อครีมที่แบบว่า ครองใจของเราเลยอะ่ะ มันแซงหน้าไฮไลท์ยี่ห้ออื่นๆเลย ถึงได้ว่าเป็นอันดับ1นะคะ เพราะว่าไฮไลท์ของเขามีความเข้มข้นมากๆ สีสวยมากนะคะ shimmer ในเนื้อละเอียดสุดๆเลย จะเป็นไฮไลท์ในรูปแบบขวดแก้วนะคะ หัวปั๊มเวลาใช้เนี่ยบีบออกมาแค่นิดเดียวพอ เพราะว่าสามารถ blend แล้วก็เกลี่ยไฮไลท์ให้ทั่วได้ เนื้อของเขาเนี่ยเป็นสีทองเหลือบชมพูนิดหน่อยนะคะ เขามีแค่สีเดียวเองนะ เข้าได้กับทุกสีผิวเลย จะแต้มไฮไลท์เฉพาะจุดให้มีมิติก็ได้ หรือว่า จะมาผสมกับรองพื้นสำหรับใครที่มีผิวแห้งหรืออยากให้ผิวดูฉ่ำๆสุขภาพดีนะคะ ก็เอามาผสมกับรองพื้นได้นะ เขาทำหน้าที่กระจายแสงได้ดีทีเดียวนะ ปัดแล้วดูเป็นธรรมชาติ ผิวดูสว่างสุขภาพดีจริงๆนะคะ คือแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไฮไลท์ที่อาจจะแพงนิดนึงนะ แต่ว่าเวลาใช้ใช้แค่นิดเดียวจริงๆนะคะ ใช้ได้นานทีเดียวเลย เอาละค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ กับไฮไลท์ทั้งหมดที่ลิกมีนะคะ แล้วก็มาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะว่ารู้สึกยังไงบ้างกับไฮไลท์แต่ละชิ้นนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมในช่องของลิกตลอดมา ก็ไว้เจอกันใหม่นะคะในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย
There's a light in the dark. There's a light in the dark.